สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ อาจารย์คิโหรธรรมมารายงานตัวครับผม ก็ผ่านกันไปแบบสดๆร้อนๆนะครับ กับเหตุการณ์ดาวมฤตยูย้ายราศีนะครับ เรามาดูกันครับว่าครึ่งเดือนหลังกรกฎาคมหลังจากที่ดาวมฤตยูย้ายราศีไปแล้วเนี่ย จะส่งผลอะไรกับ ลัคนาราศีเกิดของท่านบ้างนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังกันนะครับ ก็อยากจะขอกำลังใจนะ ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์คิโหรธรรมกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะทำการเจาะลึกดวงชะตาลัคนาราศีสิงห์ครึ่งเดือนหลังกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะครับ เราจะเริ่มนับกันตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับผม สำหรับท่านที่ทราบแล้วนะครับว่าตนเกิดอยู่ในลัคนาราศีสิงห์ท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะครับ จะมีผลเต็มๆตรงๆกับท่านเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับผู้ที่ยังไม่ทราบครับ ก็ให้พิจารณาที่วันเกิดนะ หากท่านเกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก สิงหาคม จนถึงวันที่ สิบห้า กันยายน นั่นหมายความว่าท่านมีความคล้ายคลึงกับชาวลัคนาราศีสิงห์เป็นอย่างมากครับ ท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้ด้วยเช่นกัน และอีกวิธีหนึ่งนะครับ ทางอาจารย์คิโหรธรรม ก็ได้จัดทำคลิปวิธีการเช็คลัคนาราศีแบบง่ายๆนะครับ ผ่านทางเว็บไซต์ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ตัวอย่างไว้ที่ช่องคำอธิบายด้านล่างนะครับ ท่านเพียงเอาวันเดือนปีเกิด เวลาเกิด จังหวัดที่เกิด เข้าไปคำนวณหาผลลัพธ์ตามตัวอย่างครับ แล้วค่อยย้อนกลับมาดูให้ตรงกับลัคนาราศีเกิดของท่าน เพื่อความแม่นยำสูงสุดแบบนี้ก็ได้นะครับผม โอเคครับ เรามาเข้าเรื่องกัน เรามาเริ่มต้นกันที่เรื่องของการงานนะครับผม การงานของชาวลัคนาราศีสิงห์ครับ ในครึ่งเดือนหลังกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้น ถือว่ามีเรื่องตื่นเต้นและเรื่องกดดันไปพร้อมๆกัน ในช่วงเวลานี้เองครับ ตัวท่านเนี่ยจะต้องงัดเอาสิ่งดีๆที่อยู่ในตัวเองเนี่ยออกมาให้ใช้ได้มากที่สุดนะ โดยเฉพาะพลังของสติปัญญาครับ เป็นชั่วโมงที่ท่านจะต้องคิดวางแผนปรับเปลี่ยนกระบวนการเรื่องของหน้าที่การงาน ให้มันมีความสมเหตุสมผลมากยิ่งขึ้น แก้ไขปัญหาเดิมๆ ด้วยการพึ่งพาเทคโนโลยีใหม่ๆ หรือการแสวงหาโอกาสใหม่ๆ มาเพื่อพัฒนาเนื้องานเดิมที่ทำอยู่ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ สำหรับผู้ที่เริ่มต้นงานใหม่นะครับก็ยังเป็นชั่วโมงที่เรียกได้ว่าพอเริ่มต้นปุ๊บก็มีเรื่องที่จะต้องแก้ไขปั๊บโดยทันทีนะคนก่อนหน้านี้ครับอาจจะทำเสียหายไว้หรือองค์กรของท่านทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วไม่สำเร็จตัวท่านก็จะต้องมีหน้าที่ไปรับผิดชอบไปคิดค้นไปพัฒนาเนื้องานเหล่านั้นให้มันสำเร็จรุ่ร่วงไปได้ด้วยดีนั่นเองนะครับ โดยช่วงเวลาดังกล่าวครับตัวท่านจะต้องศึกษารายละเอียดอย่างลึกซึ้งแน่นอนว่าในบางสิ่งบางอย่างครับมันมีเรื่องของปัญหาที่มันซับซ้อนที่ตัวท่านจะต้องศึกษาอย่างลึกลงรายละเอียดที่พิถีพิถันมากขึ้นเป็นพิเศษนะครับและนี่แหละก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งครับที่จะจำเป็นจะต้องพึ่งพาเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมนะไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักรเป็นซอฟต์แวร์หรือเป็นแอปพลิเคชันเพื่อทำให้งานชิ้นใหม่ๆตัวนี้นะครับมันเสร็จสมบูรณ์ได้อย่างดีนั่นเองนะครับ สิ่งที่เราพูดมาทั้งหมดนี้ครับมันเป็นผลมาจากตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับดาวอาทิตย์ครับเป็นดาวเจ้าเรือนประจำตัวของชาวลัคนาราศีสิงห์ก็ได้โคจรเข้าสู่ภพเรือนวินาศนะครับซึ่งคำว่าวินาศในตัวนี้เนี่ยจะหมายถึงเรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องของความรับผิดชอบเรื่องของหน้าที่การงานที่จะต้องคอยผลักดันส่งเสริมผู้อื่นนะครับรวมไปถึงงานอิสระงานฟรีแลนซ์และดาวอาทิตย์ก็ได้ตำแหน่งเป็นถึงมหาจักรนะที่แปลง่ายๆตรงตัวเลยก็คือลุยแล้วรวยนั่นเองนะครับและผลของดาวอาทิตย์ครับก็คือจะส่งเสริมทำให้ตัวท่านครับจะต้องลงไปลุยกับอุปสรรคไปแก้ไขปัญหาต่างๆในเรื่องของหน้าที่การงานด้วยตัวเองนะครับ นอกจากนั้นครับดาวอาทิตย์เนี่ยก็ยังโคจรมาอยู่ร่วมกับดาวพุธด้วยเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระหรือเจ้าเรือนทรัพย์สินเงินทองนะครับและดาวพุธครับก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนราพะหรือเจ้าเรือนโชคลาภและความสำเร็จของชาวลัคนาราศีสิงห์อีกด้วยนะครับ ผลของดาวพุธก็คือการแก้ไขปัญหาอุปสรรคใดๆในชั่วโมงนี้ครับจะส่งเสริมทำให้พบเจอโอกาสความสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะและเมื่อดาวอาทิตย์มาอยู่คู่กับดาวพุธครับคู่นี้เขาเป็นคู่มหาทรัพย์มหาปัญญาการที่ทั้งสองดวงดาวนะครับมาเจอกันที่ภพเรือนวินาศก็จะออกฤทธิ์ส่งผลทำให้ตัวท่านเองครับในงัดเอาองค์ภูมิความรู้จากประสบการณ์ที่มีอยู่จากสิ่งที่ท่านไปศึกษามาเอามาแก้ไขปัญหาและอุปสรรคในเรื่องของหน้าที่การงานที่เข้ามาในรูปแบบแปลกๆใหม่ๆในช่วงเวลานี้นะครับ การที่ท่านได้ศึกษาและลงมือแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองครับจะส่งเสริมทำให้ท่านมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่เคารพนับถือนะแล้วก็จะได้รับความเอ่อน่าเชื่อถือเพิ่มเติมแด่คนทั่วๆไปในภายภาคหน้าครับตัวท่านน่ะจะทำงานใดๆนะหรือจะร้องขอความช่วยเหลือใดๆจากหน่วยงานไหนก็ตามนะครับก็จะมีเหตุได้สมหวังสำฤทธิ์ผลได้โดยง่ายนั่นเองนะครับ และแน่นอนว่าการที่ดาวพุธครับเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินแบบนี้ การแก้ไขปัญหาและอุปสรรคครับ มันจะเป็นที่มาที่จะทำให้พบกับทรัพย์สินที่จะเข้ามาสนับสนุนจุนเจือตัวท่านได้เป็นอย่างดีในอนาคตอันใกล้นี้นั่นเองนะครับ ดังนั้นครับหากเกิดปัญหาและอุปสรรคอะไรณช่วงเวลานี้ จงอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งถอยนะ ลุยให้เต็มที่นะครับ ลุยแล้วก็รวยนะ ลุยแล้วก็ไม่มีอะไรเสียเปล่าอย่างแน่นอนนะครับ อีกมุมหนึ่งครับก็คือดาวเสาร์ครับเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ ซึ่งสถิตอยู่ที่ภพเรือนปัตตนิ และได้ตำแหน่งเป็นถึงเกษตราธิบดี ก็ทำมุมทำองศาเล็งกับดาวอาทิตย์และดาวพุธด้วยนะครับ ในจุดนี้ครับจะส่งเสริมทำให้ตัวท่านเนี่ยจะต้องไปปะทะคารมไปปะทะวาจากับผู้ที่ทำการติดต่อสื่อสารในเรื่องของหน้าที่การงานของท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ร่วมงานหรือลูกค้า หรืออาจจะเป็นลักษณะที่จะต้องไปร่วมประชุมกันมากขึ้นเป็นพิเศษ เพื่อให้เข้าถึงรายละเอียดที่ลึกซึ้งนะเเพื่อการแก้ไขปัญหาที่มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น หรือจะเป็นการพัฒนาคุณภาพงานที่ทำอยู่ให้ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมก็เป็นได้นะครับ และผลลัพธ์ที่จะได้กลับมานั้นครับ มันจะสร้างความมั่นคงและความเจริญรุ่งเรืองให้กับตัวท่าน ได้หากินกันแบบยาวๆไกลๆกันเลยทีเดียวนะครับ เพราะดาวเสาร์ได้ตำแหน่งเป็นถึงเกษตราธิบดี ก็คือความเจริญรุ่งเรืองแบบต่อเนื่องนั่นเองนะครับ ในชั่วโมงนี้ครับท่านอาจจะต้องเหนื่อยกับการที่จะต้องวิ่งเต้นติดต่อประสานงานกับลูกค้ากับผู้ที่อยู่ในสังคมการงานของท่านเป็นอย่างมากนะมันเหนื่อยแค่เรื่องที่ต้องพูดเยอะนิดนึงเท่านั้นเองแหละนะครับ กลุ่มอาชีพในแนวที่ให้ความรู้นะครับครูบาอาจารย์นะอาชีพที่ต้องใช้ภาษาและวาจาเป็นหลักงานประชาสัมพันธ์อะไรแบบนี้นะครับและงานด้านกฎหมายและงานด้านอาชีพนักวิชาการต่างๆนะครับและกลุ่มอาชีพเกี่ยวกับเรื่องของการเงินธนาคารอะไรแบบนี้นะกลุ่มอาชีพเหล่านี้ครับถือว่ามีความโดดเด่นเป็นอย่างมากในเรื่องของหน้าที่การงานครับที่จะต้องลงมือแก้ไขปัญหาต่างๆหรือไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมให้มากขึ้นเป็นพิเศษนะครับและสามารถพูดได้เลยว่าจะเป็นกลุ่มอาชีพที่มีความสามารถในการโกยทรัพย์ในครึ่งเดือนหลังกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้เป็นอย่างมาก อันที่จริงเนี่ยต่อยอดไปถึงเดือนสิงหาเป็นการโกยทรัพย์ได้อย่างต่อเนื่องได้อย่างดีทีเดียวนะครับ รวมไปถึงในอาชีพกลุ่มงานวินาศต่างๆนะครับเอ่ออย่างเช่นงานฟรีแลนซ์อาชีพอิสระนะงานเบื้องหลังงานวิ่งเต้นต่างๆนะครับธุรกิจสีเทาธุรกิจที่พูดถึงการกำจัดและการทำลายนะอาชีพที่ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษหรืออาชีพที่ต้องใช้เรี่ยวแรงมากเป็นพิเศษนะครับอาชีพในกลุ่มนี้ครับจะมีความโดดเด่นในการโกยทรัพย์ในเดือนเอ่อในครึ่งเดือนหลังกรกฎาคมเนี่ยได้อย่างมหาศาลนะเพียงแต่จะต้องมีเงื่อนไขในการที่จะต้องติดต่อประสานงานกับทีมงานกับลูกค้าในชั่วโมงนี้เนี่ยเอ่ ตัวท่านอาจจะต้องเจอโจทย์ที่มันแบบยากๆในการทำงานสักนิดนึงแหละนะแต่ดูแล้วมันจะมีความท้าทายซะมากกว่านะครับผมแต่ก็ต้องบอกนะว่าสู้ๆลุยไปเถอะยังไงนะตัวท่านก็สามารถโกยทรัพย์ได้อย่างเต็มที่นะครับถือว่าเหนื่อยแต่คุ้มค่ามากเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนั้นครับคำว่าเจ้าเรือนปัตตานีเนี่ยยังสามารถพูดถึงเรื่องของคู่รักได้ด้วยเป็นไปได้ว่าหากตัวท่านมีปัญหาใดๆนะครับก็ให้ลองปรึกษาคู่รักคู่ครองของท่านดูนะครับท่านจะได้คำตอบจะได้การช่วยเหลือในการวิ่งเต้นเอ่อหรือให้การหยิบยืมข้าวของเครื่องมือเครื่องใช้เอาไปทำงานเอาไปแก้ไขปัญหาต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับผมอ่ะในจุดนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยต่อในเรื่องของความรักนะในหัวข้อความรักบอกได้เลยนะว่าคู่รักของท่านเนี่ยถือว่าเป็นทรัพย์เป็นโชคเป็นอย่างมากนะครับ ยาวไปถึงหลังวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะครับผมก้าวเข้าสู่เดือนสิงหาเนี่ยดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภและความสำเร็จด้วยดาวพุธก็ได้โคจรไปทับลัคนาของท่านครับที่สำคัญได้ตำแหน่งเป็นถึงมหาจักรนะก็ถือว่าเป็นชั่วโมงที่ท่านจะประสบความสำเร็จทางด้านทรัพย์สินเงินทองที่ได้มาจากการทำงานและก็ท่านก็จะเอาทรัพย์สินเงินทองเหล่านี้เนี่ยส่วนหนึ่งน่ะนำไปต่อยอดไปแสวงหาผลประโยชน์กำไรให้สูงเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณก็เป็นได้เช่นกันนะครับหรือว่าเป็นชั่วโมงการเงินนะที่ถือว่าแบบลุยแล้วรวยได้โดยแท้กันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับผู้ที่ประกอบธุรกิจของตนเองผู้ที่ทำค้าขายนะครับคนที่ทำงานด้านเซลล์ด้านการตลาดนะดาวเสาร์ครับเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิซึ่งในหัวข้อนี้ครับจะโฟกัสความหมายไปที่หุ้นส่วนและลูกค้าและผู้ที่ทำการติดต่อประสานงานทางด้านธุรกิจนะครับดาวเสาร์ครับก็ได้อยู่ที่ภพเรือนปัตตนิและได้ตำแหน่งเป็นถึงเกษตราธิบดีนะครับผลจากดาวเสาร์ครับก็คือช่วงเป็นช่วงเวลาที่ท่านเนี่ยจะได้พบเจอกับลูกค้ามากหน้าหลายตาวนเวียนเข้าเข้ามาทำการซื้อขายบริการธุรกิจของท่านนะครับมีจำนวนเข้ามามากมายกันเลยทีเดียวนะครับในครึ่งเดือนหลังกรกฎาคมนี้ครับนักธุรกิจชาวลัคนาราศีสิงห์จะมีบทบาทในการพูดคุยเจรจาประสานงานกับผู้ร่วมงานหุ้นส่วนกับลูกค้าของท่านหนักมากเป็นพิเศษนะเรื่องที่ต้องคุยหลักๆครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของผลประโยชน์ทางด้านการเงินผลกำไรทรัพย์สินเงินทองต่างๆนะครับรวมไปถึงการทำเอกสารในเรื่องของการเงินนะและตัวท่านก็ควรที่จะต้องเพิ่มความรอบคอบระมัดระวังในเรื่องของการเอกเอ่อทำเอกสารการเงินตรงนี้ไว้ด้วยนะครับผม รองมาครับก็เห็นทีจะเป็นเรื่องของกฎหมายนะครับที่มีความเกี่ยวข้องกับธุรกิจของท่านนะเอ่ออย่างเช่นเรื่องของการทำเอกสารภาษีต่างๆการจดทะเบียนต่างๆซึ่งในบางมุมเนี่ยการดำเนินเรื่องของเอกสารเหล่านี้ครับอาจจะมีเหตุที่จะต้องปรับเปลี่ยนนะสถานการณ์ไปตามกาลเวลาตามกฎหมายที่เปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยก็เป็นได้เช่นกันนะครับ และเป็นไปได้ว่าการประชุมติดต่อสื่อสารเจรจาต่างๆ ณ ช่วงเวลานี้เนี่ยมักจะมีโจทย์ใหม่ๆ โจทย์ยากๆ ที่มีความเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีต่างๆ นวัตกรรมต่างๆ การเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยเข้ามามีบทบาท มีผลกระทบต่อธุรกิจของท่านนะครับ แต่หากศึกษาลงลึกรายละเอียดได้อย่างดีแล้วนะ กลายเป็นว่านวัตกรรมหรือเทคโนโลยีต่างๆ เครื่องไม้เครื่องมือที่ดีต่างๆเนี่ยมันจะมาเป็นเครื่องมือทำให้ท่านเอาไปใช้โกยทรัพย์ในเชิงธุรกิจของท่านได้อย่างมหาศาลในอนาคตอันใกล้นี้นั่นเองนะครับ ดังนั้นครับท่านจึงควรให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งใหม่ๆที่เข้ามานะ รวมไปถึงการวางแผนทางด้านการเงินให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็จะเป็นที่มาที่ทำให้ท่านมีความเจริญรุ่งเรืองในธุรกิจของท่าน สามารถแสวงหาผลประโยชน์กำไรที่เติบโตไปในทางที่ดีได้เป็นอย่างมากนะครับ สำหรับผู้ที่ว่างงานนะหรือผู้ที่กำลังมองหางานใหม่ๆอยู่นะครับ ในชั่วโมงนี้ครับหากท่านกำลังคิดวางแผนในการปรับเปลี่ยนงานนะให้รีบสมัครโดยทันทีนะครับ เพราะว่าดาวพฤหัสครับเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ ก็โคจรเข้าสู่ภพเรือนมรณะคำว่าปุตตะตรงนี้ครับจะหมายถึงเรื่องของสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาในชีวิต และคำว่าภพเรือนมรณะก็จะหมายถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันนะครับในกรณีที่มีการเปลี่ยนแปลงงานครับในจุดนี้ครับก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างมาก งานใหม่ที่จะหาอยู่นั้นครับจะเป็นลักษณะงานแปลกๆใหม่ๆที่จะเอ่อเพิ่งเคยมีในยุคสมัยนี้ก็เป็นไปได้นะอ่ะยกขอยกตัวอย่างแล้วกัน อย่างเช่นในสมัยก่อนนะครับไม่มีระบบอินเทอร์เน็ตใช้นะเอ่อพอมาในยุคสมัยนี้นะมันมีอาชีพที่เอ่อต้อง เอ่อทำงานบนโลกบนอินเทอร์เน็ตอะไรแบบนี้อย่างเช่นค้าขายออนไลน์นะและนี่ก็ถือว่าเป็นกลุ่มอาชีพแนวใหม่ๆที่สามารถดำรงชีวิตได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะครับ รวมไปถึงผู้ที่ว่างงานครับหากตัวท่านกำลังมองหางานแนวเบื้องหลังแนวอีเวนต์ แนวการศึกษางานด้านวิชาการงานประชาสัมพันธ์งานที่จะต้องใช้ทักษะทางด้านวาจาก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะครับในชั่วโมงนี้จะเป็นเวลาที่ท่านเนี่ยจะได้อวดผลงานได้โชว์ศักยภาพได้งัดเอาองค์ภูมิความรู้ของท่านครับออกมาเปิดเผยสู่สายตาบุคคลทั่วไปที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของหน้าที่การงานและก็จะมีโอกาสได้รับงานสมดังใจหมายเลยดังนั้นครับผู้ที่ว่างงานควรให้ความสำคัญกับบุคลิกภาพการใช้ภาษาและวาจาที่ดีนะกลับไปดูแลพอร์ตผลงานของตัวเองจัดให้เป็นระเบียบให้สวยงามพร้อมที่จะนำเสนอสิ่งที่ดีนะครับตอนนี้คือชั่วโมงที่ท่านจะได้งานใหม่ๆที่จะสามารถสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับตัวท่านได้อย่างเป็นอย่างดีในอนาคตอันใกล้นี้นั่นเองนะครับ ตั้งแต่วันที่ เจ็ด กรกฎาคมเป็นต้นมาครับ ดาวมฤตยูเนี่ยก็ได้โคจรเข้าสู่ภพเรือนกัมมะ หรือภพเรือนหน้าที่การงานนะครับ ย่อมส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ครับ จะต้องเจอกับ เอ่อ งานรูปแบบแปลกๆใหม่ๆ ที่จะต้องพึ่งพาเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมต่างๆ เครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักร ซอฟต์แวร์หรือแอปพลิเคชันนะครับ ต่างๆเป็นอย่างมากหากใครได้กำลังมองหางานในแนวนี้อยู่ครับ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จได้ดั่งใจหมายกันนะครับ และในเหตุนี้ครับ เอ่อ ตัวท่านเองเนี่ยอาจจะต้องไปฟังต่อที่เรื่องของดาวมฤตยูย้ายราศีนะ ซึ่งผมทำคลิปไว้ให้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ช่องคำอธิบายด้านล่าง และก็ที่ท้ายรายการด้วยนะครับ อย่าลืมเข้าไปทบทวนผลของดาวมฤตยูที่มีผลต่อเรื่องของหน้าที่การงานของชาวลัคนาราศีสิงห์ด้วยนะครับ จะได้ดูแนวโน้มว่า เอ่อ เจ็ด ปีที่กำลังจะมาถึงในข้างหน้านี้เนี่ย ตัวท่านจะมีแนวโน้มทางด้านการงานไปในทิศทางไหนนะครับผม มาดูเรื่องของการเงินนะครับ ในครึ่งเดือนหลังกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์จะต้องวางแผนในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆให้ดีนะ เพราะว่าในช่วงเวลานี้ครับ ตัวท่านครับมีเหตุจะต้องเสียเงินนะ หมดไปกับเรื่องของการซ่อมแซม การดูแลข้าวของเครื่องมือเครื่องใช้ที่มันพังเสียหายนะครับ เอาเงินไปซ่อมรถ เอาเงินไปซ่อมบ้าน ไปซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านนะครับ รวมไปถึงมีค่าใช้จ่ายในการดูแลสุขภาพส่วนตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ การรักษาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ หรือเอาไปเสริมความงามก็เป็นได้นะ ในชั่วโมงนี้ครับ ดาวมันเข้าวินาศแล้ว แล้วก็อีกฝั่งนึงก็เป็นดาวอริ มัน มันเล็งกันอยู่ มันย่อมมีผลเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพแน่ๆล่ะนะ ดังนั้นดูแลรักษาสุขภาพกันให้ดีด้วยนะครับ ดาวพุธครับเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์ ซึ่งในครึ่งเดือนหลังกรกฎาคมนี้ครับ จะสถิตอยู่ที่ภพเรือนวินาศนะ แต่จะมีดาวอาทิตย์ครับเป็นดาวเจ้าเรือนประจำตัวไปอยู่ร่วมด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีเหตุการณ์ที่จะต้องมีค่าใช้จ่ายสูงเกินตัวอยู่ประมาณนึงนะ แต่ในเวลาเดียวกันครับ ตัวท่านก็จะหาทางในการเก็บหอมรอมริบ หรือแสวงหาทรัพย์สินเพิ่มเติมในมุมอื่นๆนะ ต้องบอกว่าไอเดียหรือปัญญาของท่านณชั่วโมงนี้เนี่ยถือว่าเด็ดมากๆกันเลยทีเดียวนะครับ เพราะเอ่อตัวท่านเนี่ยจะ แบบเขาเรียกว่าอะไร เอาความสูญเสียหรือเอาความเสียหาย เอาความผิดพลาดทางด้านการเงินเนี่ย เอามาปรับประยุกต์ เอามาดัดแปลงกลายเป็นประสบการณ์ กลายเป็นวิธีการแสวงหาทรัพย์ในมุมแปลกๆใหม่ๆได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจ ซึ่งแต่ละคนก็มีความคิดและมีไอเดียที่ไม่เหมือนกันนะ เออ อะไรแบบนี้นะครับหลังวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมเป็นต้นไปครับ ก้าวเข้าสู่เดือนสิงหาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า ดาวพุธก็ได้โคจรไปทับลัคนาราศีสิงห์ครับ และได้ตำแหน่งเป็นถึงมหาจักร อืม ดาวการเงินไปทับตัวเอง และได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรอีก ในจุดนี้ครับจะเป็นชั่วโมงที่ท่านครับ จะ เอ่อ ได้นำไอเดียต่างๆที่เกิดขึ้นจากเดือนกรกฎาคมเนี่ย เอาไปแสวงหาทรัพย์สินได้อย่างมหาศาลได้อย่างมากมายเลยนะ อาจจะต้องเหนื่อยเกี่ยวกับการลุยงานไปพูดคุยไปพบปะคนนั้นคนนี้ เอ่อ การออกไปแสวงหาทรัพย์อยู่ประมาณนึง แต่ผลลัพธ์ของทรัพย์สินกำไรที่จะได้เข้ามาครับ ถือเข้ามาแบบว่าเต็มๆนะ ทำให้หัวใจพองโตกันเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นอย่ากลัวที่จะเหนื่อยนะจ๊ะ เป็นชั่วโมงโกยทรัพย์รีบโกยเลยนะจ๊ะ สิ่งใดที่เป็นปัจจัยสำคัญในการ เอ่อ โกยทรัพย์ครั้งนี้ก็คือเรื่องของสติปัญญา เรื่องของการวางตัว เรื่องของการใช้ภาษาที่ดี และความรู้จากประสบการณ์ของท่านนั่นแหละ เอางัดออกมาใช้ให้เป็นประโยชน์ครับ เอามาใช้ให้เต็มที่นะ แล้วก็โกยทรัพย์เข้าสู่การเป็นเศรษฐีให้ได้นะจ๊ะ เราไปต่อกันที่เรื่องของโชคลาภนะครับ ในครึ่งเดือนหลังนี้ครับ โชคลาภของท่านเนี่ยจะมาจากเรื่องของความเสียหายต่างๆ หรือมาจากการสูญเสียก็เป็นได้นะครับ มองอีกมุมหนึ่งหากเป็นเรื่องของโชคลาภความสำเร็จที่เกิดจากเรื่องของหน้าที่การงาน ที่เกิดจากการแก้ไขปัญหาต่างๆ อันนี้ไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่นะ เพราะยังไงการสู้แล้วก็ลุยในครั้งนี้เนี่ยมันได้โอกาสประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีเยี่ยมอย่างแน่นอนนะครับแต่หากเป็นเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะ ก็ถือว่ายังพอมีลุ้นประปรายแบบกลางๆนะ โดยตัวท่านครับอาจจะสังเกตตัวเลขใดๆนะ หรือมีลางสังหรณ์ใดๆที่เกิดจากการสูญเสีย อย่างเช่นมีรถเสียรถพังก็เอาเลขทะเบียนตัวนั้นมาเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ได้ หรือหากจะมี เอ่อ โอกาสไปร่วมพิธีงานศพนะ ก็เอาตัวเลขที่ปรากฏ เอ่อ ที่เกี่ยวข้องกับผู้เสียชีวิตนะครับ เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็มีผลที่จะได้เกิดโชคลาภเข้าสู่ตัวท่านได้ด้วยนะ แต่ต้องขอย้ำนะครับ มันมาแบบกลางๆเล็กๆเบาๆนะครับ แต่ถ้าหากเล่นใหญ่เล่นเกินตัวก็มีโอกาสจะสูญเสียการเงินแบบไม่คาดฝันได้เลยทีเดียวนะครับ เพราะดาวพุธครับเป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภไปอยู่ในภพเรือนวินาศ อะไรที่ตั้งใจมักจะไม่ค่อยได้ แต่อะไรที่ไม่ได้ตั้งใจมักจะได้กัน เอ่อ เข้ามากันแบบฟุกๆนะครับผม โอเค เล่นกันแบบหอมปากหอมคอก็พอเนาะ ไปโฟกัสการโกยทรัพย์จากเรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องของหน้าที่การงานกันดีกว่านะ อันนี้นี่แหละที่แบบรวยจริงจับต้องได้ด้วยนะครับ โอเคครับ เรามาจบกันที่เรื่องของความรักนะครับผม สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วครับ ทางด้านความรักเนี่ยก็ถือว่าทรงตัวดีแหละนะ ก็มีเหตุการณ์ทั้งสวีทหวานแหวว แล้วก็มีเรื่องจุกจิกที่จะต้องปะทะวาจาปะทะคารมตามภาษาการใช้ชีวิตคู่ทั่วๆไปนะครับ แต่สิ่งที่พิเศษไปกว่านั้นครับ ก็คือในชั่วโมงนี้ครับ คู่รักคู่ครองของท่านถือว่าเป็นโชคเป็นทรัพย์โดยแท้จริงแหละนะ คำว่าเป็นทรัพย์ไม่ใช่ไปขอตังค์เขานะ แต่จะหมายถึงเวลานี้ครับ ตัวคู่รักคู่ครองของท่านเนี่ยกำลังศึกษาหรือหาวิธีในการหาทรัพย์มาเพิ่มพูนในชีวิตคู่ของท่านก็เป็นได้นะครับ โดยอาจจะเป็นลักษณะ เอ่อ ตัวท่านและคู่รักคู่ครองเนี่ยได้มีโอกาสปรึกษาหารือซึ่งกันและกัน ขอความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน หรือคู่รักของท่านเนี่ยกำลังจะแนะนำให้ท่านไปทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปทำนั่นนู่นนี่นะ และตัวท่านเองครับก็ควรจะต้องรับฟังคู่รักคู่ครองของท่านแบบไร้ซึ่งอคตินะครับ วางตัวตนของตัวเองลงสักนิดนึงนะ และลองฟังความคิดเห็นของเขาดูนะครับ เอาสิ่งที่เขาแนะนำครับไปคิดพิจารณาต่อ หากตัวไหนสามารถทำได้ก็ลุยให้เต็มที่นะครับ เพราะในจุดนี้ครับจะเป็นตัวที่สามารถแสวงหาทรัพย์จากสิ่งที่เขาแนะนำมาได้อย่างมหาศาล และทรัพย์มันก็จะเข้ามาเร็วมากนะในอนาคตอันใกล้นี้นั่นเองนะครับ รวมไปถึงหากตัวท่านเองครับมีปัญหาทางด้านค่าใช้จ่ายนะ คู่รักคู่ครองของท่านก็จะมีบทบาทเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของท่านได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะครับ ในจุดนี้ครับชาวลัคนาราศีสิงห์ถือว่ามีความน่าอิจฉาในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่ที่ดีนะ ในคู่ที่พากันไปร่ำไปรวย แม้แต่ตอนลำบากก็มีคนรักคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนอยู่นั่นเองนะครับ และด้วยการที่ดาวเสาร์ครับทำมุมเล็งกับดาวพุธและดาวอาทิตย์ไปพร้อมๆกันนั้น จะส่งผลทำให้ความรักในครึ่งเดือนหลังนี้เนี่ยคู่รักคู่ครองของท่านเนี่ยอาจจะมีความเยอะสิ่งนิดนึงนะ <laughs> มีความจุกจิกครับ มีเยอะมากเป็นพิเศษแหละนะ เอ่อ อาจจะต้องมีเรื่องที่จะต้องทะเลาะเบาะแว้ง แต่ก็ไม่ใช่หนักหนาอะไรหรอกเนาะ เอ่อ จะเป็นเรื่องแบบว่ามันจุกจิกจุกจิกเนี่ย จะเป็นลักษณะการปรึกษาหารือเรื่องของค่าใช้จ่ายนะ อาจจะมีภาษาและวาจาที่มันกระแทกกระทั้นแดกดันกันไปบ้าง ก็อย่าถือสากันนะครับนะ จับใจความสำคัญในการพูดคุยให้ดีเป็นใช้ได้นะ และตัวท่านก็จะมองเห็นถึงโอกาสดีๆ อันนี้แหละที่พิเศษที่สุดนะครับ สำหรับคนโสดครับ ในชั่วโมงนี้ก็ยังถือว่าตัวท่านเนี่ยมีเสน่ห์เมตตามหานิยมที่ดีอยู่ประมาณนึงเลยนะครับ จึงเป็นเหตุทำให้มีคนมากหน้าหลายตาครับ วนเวียนเข้ามาพบปะพบเจอพูดคุยกับท่านนะ เอ่อ ให้ ให้ท่านได้พิจารณาอยู่มากมายแหละ แต่มันก็ไม่ใช่ชั่วโมงที่ท่านจะต้องมาบอกว่า เออ ฉันสละโสดแล้วนะ เออ ยังไม่ใช่นะครับ เพียงแต่คบหาพูดคุยศึกษากันไปก่อนเรื่อยๆนะ ก็เป็นใช้ได้นะครับ เพราะในชั่วโมงนี้ครับ ตัวท่านเองเนี่ยจะต้องรับมือเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเรื่องของหน้าที่การงานแบบมากมายแบบมหาศาลเลยนะ เป็นชั่วโมงที่ท่านจะต้องไปโกยทรัพย์เข้าสู่ตัวเองนะครับ ดังนั้นครับมันจึงไม่มีเวลาไปโฟกัสเพื่อหาใครสักคนมาเป็นชี- ชีวิตคู่ของท่าน อ่ะ จุดนี้ก็ไม่เป็นไรเนาะ เอาร่ำเอารวยเอาเงินเอาทองไปก่อน เรื่องแฟนเนี่ยเอาไว้ทีหลังก็ได้นะจ๊ะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับกับผลทำนายของลัคนาราศีของท่านนะ และก่อนจากกันไปครับ ด้วยการที่อาจารย์คิโหรธรรมเกิดมามีดวงเป็นจัตุสไดก็คือมีวาจาเป็นทรัพย์นั่นเองนะครับ ก็อยากจะขออวยพรให้กับทุกท่านที่มารับชมรับฟังนะครับ ให้พวกท่านมีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตนะ มีโชคลาภ มีสุขภาพที่ดีนะครับ ขอให้ผลบุญกุศลที่ท่านผู้ชมได้ทำมานะครับ จงแปรผลไปเป็นเรื่องของโชคลาภและความสำเร็จเข้ามาแบบทวีคูณกันไปนะครับผม โอเคครับ คลิปหน้ามีอะไรเด็ดก็รอติดตามรับชมกันด้วย วันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ